สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่ตาจะพาทุกท่านไปชม ร้านขายของแต่งบ้านหรูในราคาประหยัด ร้านมือจับและอุปกรณ์ fitting แต่งบ้านแบบครบวงจร นี่เลยค่ะ ร้าน Pan Union ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพนนทบุรีปากซอย 9 ใกล้กับ MRT เตาปูนค่ะ และมีบริการให้จอดรถด้วย ที่สำคัญนะคะ ใครที่กำลังจะแต่งบ้านช่วงนี้ห้ามพลาดเลย เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีสินค้าให้เลือกมากกว่า 10,000 รายการ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างไปชมด้านในพร้อมๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สังเกตว่าดูอุณหภูมิด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบวันนี้มันจะมาดูสินค้าเป็นตัวไหนเอ่ยคะ
คือวันนี้ลิตาไม่มีสินค้าในใจค่ะ อยากมาดูว่าที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้าง เห็นเขาบอกว่ามีสินค้าให้เลือกมากกว่า10,000 รายการเลยใช่ไหมคะ
โอเคได้ค่ะยินดีช่วยแนะนำค่ะค่ะ
เดี๋ยวขอให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะอันนี้
ชื่อตู่นะคะค่ะเป็นพนักงาน
โอเคพี่ตู่ มีอะไรบ้างเอ่ย
ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเรียกว่าโซนมือจับเป็นมือจับสแตนเลสนะคะมือจับเนื้อ zinc ตัวนี้จะเป็นงานโทนพวกสีชมพู สีทอง สีเทา
ก็คือจับแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เอาไว้ยึดติดเปิดตู้เปิดอะไรใช่ไหมคะพี่ตู่
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็จะเป็นงานพวกงานเนื้อ zinc นะคะตรงนี้เป็นงาน zinc แบบ
อืม
modern แบบเฉดสีค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็น
อืม
zinc โซนของสีเทาสีดำแล้วก็จะมีเนื้อสแตนเลสเกรด304จะอยู่ด้านโซนนี้ทั้งหมดค่ะ
อ๋อค่ะ คือโซนนี้นี่จะเป็นมือจับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเนื้อ
ใช่
zinc ซึ่งเนื้อ
zinc
zinc เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติของเขาคือไม่ลอกไม่ดำใช่ไหมคะทนทาน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีเป็นเนื้อสแตนเลส
ใช่ค่ะ
จะเป็นสไตล์ modern ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนื้อสแตนเลสแล้วก็เป็นงานโซน modern อยู่แล้วค่ะขออนุญาตนะคะงานสแตนเลสจะอยู่โซนด้านนี้ค่ะเชิญ
อืม โหคุณตู่คะเห็นที่ร้านเนี่ยมีสินค้าให้เลือกเยอะขนาดนี้ทางร้านเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมา 40 กว่าปีแล้วค่ะแล้วก็ยังมีลูกค้าที่รู้จักเราประมาณอีก100,000 กว่าคนแล้วก็ยังไม่รวมผู้รับเหมาอีกประมาณ600 คนนะคะแล้วก็ยังมีหลายๆโครงการอีกประมาณ200 โครงการที่ยังรู้จักเราอีกนะคะ
โอ้
ค่ะ
ถือว่าเป็นร้านที่แบบมีฐานลูกค้าแน่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะลูกค้ารู้จัก
อืม
Panunion เป็นอย่างดีเลยค่ะเรามีฐานดี
อืมแล้วส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยเขาชอบสไตล์ไหนอะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ชอบส่วนใหญ่จะเป็นงานสไตล์เพชรวารกี้เป็นคริสตัลเป็นนางเอกของร้านเรานะคะส่วนด้านนี้ค่ะเป็นสินค้านำเข้านะคะ
ที่มาที่ร้าน โอ้ โอ้ โซนนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณตู่
โซนนี้เขาเรียกว่า modern classic หรือเรียกว่าสไตล์คลาสสิกค่ะ เป็นของอิตาลีโดยตรงค่ะ ตัวนี้งานอิตาลีค่ะ
โอ้นำเข้าจากอิตาลีเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะ โซนนี้จะมีทั้งเนื้อทองเหลือง แล้วก็จะมีทั้งเนื้อ zinc ค่ะ ที่คละเคล้ากันไปค่ะ
แล้วนอกจากประเทศอิตาลีแล้วยังมีประเทศอื่นด้วยไหมคะที่มีจำหน่าย
ที่มีจำหน่ายใช่ไหมคะ เราจะเป็นสินค้านำเข้าจากอิตาลีสเปน แล้วก็มีทั้งฮ่องกงที่เข้ามาหาเราด้วยค่ะ เรา มีหลากหลาย
นอก
ประเทศค่ะ
จากทางร้านจะนำเข้าแล้วยัง มีส่งออกด้วยไหมคะ
มีค่ะ การส่งออกของเราก็มีเช่นเดียวกัน เราก็จะมีทั้งคนไทยด้วย แล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยของเรา แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วย
โอ
เช่นพวก้ลาวกัมพูชาพม่าอย่างนี้ค่ะ ก็มาอุดหนุนเราเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ และอย่างโซน Luxury Classic แบบเนี้ยตัวไหนคะที่แบบขายดีๆหรือเป็น signature ของทางร้านนะคะ
โอ้มีเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นนางเอกของร้านเรานะคะ ขออนุญาตขึ้นเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ โอ
ตัวนี้จะเป็นนางเอ้กเลยค่ะ จะเป็นเพชร Swarovski เป็นคริสตัลแท้เลยนะคะ
แบบ
ตัวนี้ค่ะนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยค่ะ
นี่เหรอคะเพชร Swarovski
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้ และอย่างนี้เนี่ยราคาเนี่ยอย่างลิตาเอื้อมถึงไหมคะ
โอ้สบายมากเลยค่ะ คุณลิตาสามารถจับเอื้อมถึงได้ราคาเบาๆเลยค่ะ ราคาที่ 2,200 บาทเองค่ะ
อุ้ย ถูกมาก
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเพชร Swarovski ราคา 2,000 บาทเดี๋ยวขอจับเป็นมุมมือก่อนนะคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
และนี่นะคะมีเหมือนมีสลักด้วยว่าเป็นแบบเพชร
ค่ะ
Swarovski
ใช่ค่ะ จะเป็นโลโก้ของเขานะคะ ให้ขึ้นตาเลยว่าเป็นเพชร Swarovski เป็นคริสตัลแท้เลยค่ะ เป็น best seller ของนางเอกของร้านเราเลยนะคะ
นี่
ตัวนี้ค่ะ
มีทั้งแบบใหญ่แล้วก็แบบเล็กนี่ตัวเล็กเห็นราคาไม่ถึงพันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่แค่ 900 กว่าบาทเองค่ะหลักร้อยเองค่ะ
โอ้คุ้มมากๆและอันนี้ก็จะเป็นแบบจับ
ตัวใหญ่ก็แค่หลักพัน ใช่เป็นพวก
เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะแล้วถ้าอยากแบบจับประตูเนี่ยค่ะเรามีได้ไหมคะ
มือจับเฟอร์นิเจอร์โดยตรงเลยค่ะ มีค่ะ จะเป็นมือจับโซนด้านนู้นเลยนะคะ ประตูค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ด้านนี้นะคะ จะเป็นมือจับเฟอร์นิเจอร์ แล้วตัวนี้ก็จะเรียกว่าสแตนเลสเกรด304ค่ะคุณลิตาค่ะ
ค่ะ304นี่ก็คือที่เรารู้กันคือไม่เป็นสนิม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ304จะไม่เป็นสนิมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนมือจับประตูหน้าบ้านนะคะ
ค่ะ
คุณลิตาเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่จับประตูคือใช้ได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ก็จะเป็นทั้งภายในและภายนอก โซนนี้จะเป็นมือจับประตูหน้าบ้าน หรือเรือนรับรองห้องรับแขกโซนนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองทั้งหมดเลยค่ะคุณลิตาค่ะ
เป็นเนื้อทองเหลืองหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลิตาขอเดินดูก่อนนะคะเพราะว่าโหมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะวันนี้ไม่ได้มีในใจหรือยังไงเดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรเดี๋ยวเรียกคุณตู่อีกทีนะคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะ
ทุกคนคะนี่นะคะเป็นมือจับประตูดูยี่ห้อ Linea Italy Collection ใครที่กำลังทำบ้านแนวสไตล์ Luxury อยากจะได้สินค้าพรีเมียมเนี่ยนำเข้าจากประเทศอิตาลีไปตกแต่งบ้านนี่เลยค่ะร้าน Pan Union เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนี่นะคะและที่สำคัญเนี่ยมีหลากหลายราคา โอ้ งานเพชรก็มีนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะจากที่ลิตาได้เดินดูสินค้าเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละแบบแต่ละโมเดลนะคะจะมีให้เลือกอย่างน้อย2สีอย่างอันนี้นะคะก็จะมีทั้งสีทองลงดำกับสีทองเงา ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกโทนสีให้เข้ากับสไตล์การแต่งบ้านได้เลยค่ะ นี่นะคะที่ร้าน Panunion เนี่ยไม่ได้มีแต่มือจับเท่านั้นนะคะยังมีเซ็ตเครื่องครัวแบบครบวงจรเลยหรือว่าจะเป็นที่วางแก้วแบบนี้วางจานหรือจะเป็นชั้นวางของต่างๆนะคะนี่แหละที่สำคัญนะจะบอกให้ว่าที่ร้าน Panunion เนี่ยเขาใช้เกรดสแตนเลส304 เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหมดปัญหากับการที่จะต้องซื้อของแบบก้องแก๊งก้องแก๊งแล้วก็ขึ้นสนิมแล้วก็ทิ้งไปนะคะราคาเนี่ยอย่างอันนี้นะเดี๋ยวทุกคนดู690 บาทคุ้มมากๆลิตาต้องโดนแล้วล่ะใส่เขียงได้ด้วยทุกคนดูฟังก์ชันครบใส่เขียงเสียบมีดไปลองเช็คบิลค่ะ โอ้ นี่ไง กันชนประตูนะคะ นอกจากจะมีเซ็ตเครื่องครัวแล้วเนี่ยยังมีพวกอุปกรณ์ fitting เล็กๆน้อยๆสำหรับการตกแต่งบ้านหรือว่าอุปกรณ์ gadget ต่างๆในบ้านให้เลือกอีกเยอะมากๆเลยนะคะโอ้เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันก่อนค่ะ ว้าวและโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่แขวนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูหรือว่ากระเป๋าส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นฉากรองชั้นวางของนะคะแล้วก็ฉากรองกระจกตรงนี้โอ้อุ๊ยแอบเห็นนี่ค่ะทุกคนเขาเรียกว่ากระดิ่งโบราณ มีคนอยู่ไหมคะ เงียบ <laughs> สงสัยไม่มีคนอยู่เดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่าค่ะว้าวเยอะสวยแบบ ถ้าแบบใครเคยไปโรงแรมหรูๆหรือว่า Luxury โรงแรม 5 ดาวหรือว่าบ้านแบบนักธุรกิจพันล้านนะคะจะเห็นของประดับบ้านเนาะที่ดู high-end แล้วก็สวยงามแบบนี้อยู่แล้วนะคะคือบ้านสวยก็บ่งบอกให้เห็นบุญบารมีของผู้ทำของเจ้าของนะคะว่าแบบยิ่งรวยเข้าไปใหญ่เลยโอ้ เป็นบุญมือมากนะคะวันนี้ <laughs> อ้าว
เป็นยังไงบ้างคะคุณลิตาวันนี้เยี่ยมชมแล้วมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างไปหรือเปล่าคะ
แอบติดมือมาหนึ่งชิ้นค่ะอยู่ในกระเป๋า ล้อเล่นค่ะพี่ตู่วันนี้ลิตายังเลือกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าของเยอะมากจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเดินไปโซนไหนเนี่ยก็สวยไปหมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าแบบว่าลิตาเนี่ยอยากจะติดต่อทางร้านให้ไปดูแบบที่บ้านอย่างเงี้ยสามารถทำได้ด้วยไหมคะ
ก็ทำได้ยินดีค่ะก็มีคำแนะนำให้ค่ะ
อืม
ทางร้านก็มีคำแนะนำให้กับลูกค้าเช่นกันค่ะ
งั้นถ้าอย่างนั้นลิตาขอกลับไปดูแบบที่บ้านก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวได้แบบยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงแต่ถ้าลิตาอยากจะแบบว่าติดต่อทางร้านเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ได้ค่ะยินดี เราจะติดต่อได้ทั้งหมด3ช่องทางนะคะของเราช่องทางที่1จะเป็น Facebook ค่ะก็เป็น Panunion Import Export แล้วก็จะเป็นของ Pan Union ก็คือทาง LINE Pan Union ค่ะ แล้วก็จะเป็น call center ก็เป็น 02-911-5600 ค่ะถึง4ค่ะ
ใครที่จำไม่ได้นะคะแคปหน้าจอไว้ค่ะนี่เลยช่องทางการติดต่อร้าน Pan Union และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณตู่มากนะคะช่วยแนะนำสินค้าเราตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาในร้านจนวันนี้แล้วก็ยังไม่ได้ของ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณมากค่ะ